สวัสดีครับนำผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับเกมนัดที่ สิบสี่ ของฤดูกาลครับที่ ทรู สเตเดียมนะครับเกมระหว่าง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ก็ตอนนี้ True Bangkok United ครับอยู่อันดับห้านะครับเตะไป สิบสาม นัดนะครับมีอยู่ ยี่สิบ คะแนนครับส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับเก้านะครับเตะไป สิบสาม นัดมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน
ไปดู line up ของทั้งสองทีมในเกมวันนี้ครับ
True Bangkok มาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับ
อ๋อเป็นเกมสำคัญครับบุรีรัมย์เองนี่แม้ว่าจะไม่ได้ลุ้นโควต้าไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League แล้วนะครับ เพราะว่าคะแนนนี่ตามกลุ่ม top four ไม่พอแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วแต่ว่าทางฝั่งแบงค็อกยูไนเต็ดเจ้าถิ่นเนี่ยยังมีลุ้นอยู่นะครับตอนนี้ตามหลังราชบุรีกับเชียงรายอยู่หกคะแนนครับศศลักษณ์ครับให้มาเอ้าแล้วมีโอกาสเลยครับหลุดมาโดยทางสุภโชคจังหวะยิงนี่ง้างนานไปหน่อยครับ ไปติดบล็อกทางเอเวอร์ตันแล้วก็ไม่ได้เตะมุมด้วยนะครับบอลสุดท้ายเนี่ยมาโดนทางสุภโชคครับ
โอ้โหผ่านมาแค่ สามสิบ วินาทีครับ บุรีรัมย์เจาะเข้ามาเกือบได้ยิงครับคนนี้ครับสุภโชค
เสียไปสิบแปดลูกกับสิบเก้าลูกหยอดมาลูกนี้เอาสกัดโอ้โห บอลเช็ดเสาออกครับจังหวะสกัดของอินเกรโซนะครับ
ดูครับลูกเปิดของวันเดอร์หลุยครับตักมาแล้วก็โอ้โหสกัดมันผิดเหลี่ยมครับ บอลเนี่ยไปชนคานครับ
หนุนมาอีกทีนะครับ วานเดอร์ลุยส์เจอกับศศลักษณ์ หยอดไปลูกนี้เสาสองแล้วโขกอุ้ย ไม่น่าเชื่อว่าลูกนี้จะไม่เข้าครับโอ้คนมงยังงงตัวเองเลยครับพีรพัฒน์โนชยาครับ
ดูภาพช้าครับวันเดอร์หลุยหยอดขึ้นไปแล้วโอ้โหมาโล่งๆเลยครับโหม่งเต็มๆครับแต่ว่า มันไม่เข้าครับเฉี่ยวเสาออกไปครับดูครับ
คือแล้ว ศิวรักษ์ก็เหมือนจะไม่ได้เซฟอะไรแล้วด้วยนะครับแค่ผวานะครับ โอ้เหลือเชื่อจริงครับปกเกล้า ให้กับทิสตองโดผู้สินปล่อยนะครับเป็นลูกได้เปรียบของแบงค็อกยูไนเต็ดโอ้แต่ว่าลูกนี้เป่าฟาวล์แล้วครับ จิติคันยุคครับไปเข้าใส่วิสรุตอ้าวแล้วไป ไปผลักอกด้วยครับจะมีเรื่องครับโดนใบเหลืองไปตามระเบียบครับจิติคันยุค
ต้องบอกว่าเข้าช้าสามครั้งติดต่อกันเลยครับจินนี่คันยุคแล้วก็ครั้งนี้ไม่รอดเลยครับ ใบเหลืองแรกของเกมครับโอ้โห เข้าข้างหลังด้วยแล้วก็ช้าด้วยครับจินนี่คันยุค
ก่อนจบครึ่งแรกอาจมีทีเด็ดครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศศลักษณ์โยกมาศศลักษณ์อ้าวดึงเข้าซ้ายซ้ายแล้วยังไปต่อโดนสะกิดล้มแม่ไปล้มในก่อนประตูไม่ได้คานยุกคานยุกมาลูกนี้จริงเสาแรกเลยครับไปติดเซฟโอ้โห เกือบจะได้ครับ ศศลักษณ์นี่ที่ยังไม่ลุกก็ส่วนหนึ่งอาจจะอาจจะทำมันดึงรอ วี อาร์ หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีการทำฟาวล์จริงยังไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวห้อง วี อาร์ นี่ก็จะส่งสัญญาณมาแน่นอนนะครับ แต่นี่เป็นจังหวะต่อเนื่องครับของ ทางด้านจิติคันยุคนะครับเพราะว่าจังหวะแบบนี้ยังไงก็ต้องเช็คกันนะครับ ไม่มีอะไรครับรอดตัวไปโอ้โห แล้วผู้ตัดสินนะครับคุณสลายุทธสมอาสลายุทธจักเงินนะครับ เป่าจบเกม สี่สิบห้า นาทีแรกที่ทรูสเตเดียมครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับทั้งสองทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยว เอาละครับมาลุ้นกันต่อครับเกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังที่ทรูสเตเดียมครับวิสรุตให้ติสตองโดตั้งป้อมแหมหลอกจะยิงแล้วไหลมาลูกนี้วันเดอร์ลุยส์เปิดจัดมาเสาแรก เป็นเซฟของศิวรักษ์ครับเซฟด้วยเท้าครับ ชนานันท์เนี่ยพยายามจะชาร์จเข้ามานะครับแต่ว่าแหย่ไม่ถึงครับ
ดูครับ ลูกเปิดของวันเดอร์ลุยครับ แล้วก็ สกิดไม่โดนครับชนานันท์
อ่าครับบุรีรัมย์ครับ วันนี้นี่น่าจะต้องเน้นกับลูกตั้งเตะมากหน่อยครับโอ้เพราะว่าจังหวะเซตกันไม่ได้เลยจิติคันยุคครับเปิดไปลูกที่เสาสองเอาจิ้มโอ้ยไม่เข้าครับ มาเนลทอมเบียขึ้นหม่งไม่ถึงนะครับก็เลยเป็นโอกาสของพันษาเหมวิบูลย์ครับ จิ้มเผาขนลูกนี้บอลไปเข้าด้านข้างนะครับ
โอ้โหเกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จากลูกตั้งเตะนี่เลยครับ
ในเมื่อทำเกมต่อบอลก็ไม่ได้ก็ต้องมาลุ้นกับลูกแบบนี้ มีตัวล้ำหน้าก่อนครับอภิวัตแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นลูกนี้ถ้าจิ้มเข้าไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีทศวรรษกับวันเดอร์ลุยส์ครับ แต่ดูแล้วนี่น่าจะเป็นเหลี่ยมของวันเดอร์ลุยส์ครับ อ้าวยิงลูกที่แม่ลักไก่ครับ โอ้ยิงลอดกำแพงมาแล้วว่ากำแพงไปกระโดดนะครับแต่ว่าศิวรักษ์ครับก็ไม่พลาดครับ
ดูครับ กระโดดตรงนั้นพอดีครับนฤบดินทร์แต่ว่า ให้ศิวรักษ์อ่านไว้แล้วครับ มาคว้าได้ทัน
ฟาวเคสการ์ดครับรอแล้วครับ สงสัยอ้าวแล้วลูกนี้อ้าวครับโฮโซไกพลาดเป็นโอกาสของบุรีรัมย์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ดูความผิดพลาดในเกมรับของแบงค็อกยูไนเต็ดครับสุดท้ายจบด้วยจักรพันธ์แก้วพรหมครับ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงครับบุรีรัมย์บุกนำแบงค็อกยูไนเต็ดครับบอลคืนหลังพลาดแบบไม่น่าเชื่อครับเนี่ยครับดูจังหวะนี้นะครับ ฟาวเคสการ์ดออกมาเยอะเพราะฉะนั้นนี่โอ้โหแทบจะปิดมุมอะไรยากเลยนะครับคือฟาวเคสการ์ดก็ไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะเซฟได้นะครับไม่ต้องรอช่วงคริสต์มาสนะฮะไม่ต้องรอช่วงปีใหม่นะครับ ก็เคยอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฮาจิเมะโฮโซไก
ยืนยันเป็นนาทีที่หกสิบครับประตูของจักรพันธ์แก้วพรหมครับแหมความอดทนของบุรีรัมย์ ประสบผลแล้วครับได้ประตูขึ้นนำแล้ว
อ้าวดูครับจังหวะของวันเดอร์ลุยส์ครับพลิกมาหนีอภิวัตได้แล้วหนีต่อจริงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห นี่ก็มาคนเดียวครับเสียไปแค่สองนาทีครับตีเสมอได้แล้วครับแบงค็อกยูไนเต็ดจากวันเดอร์ลุยส์ครับ
โอ้โหที่แคบๆครับแกเอาบอลไปยิงจนได้ครับลูกนี้ต้องให้แกเลยครับ
ลูกนี้อภิวัตแต่พลาดนะครับแล้ววันเดอร์ลุยส์ครับไปหนี คือก็ไม่กล้าจะไปทำฟาวล์ด้วยครับแล้วเบียดก็เบียดเบียดไม่ได้ครับเบียดเหลี่ยมสู้วันเดอร์ลุยส์ไม่ได้ครับสุดท้าย พังเสียประตูเลยครับโอ้นำอยู่แค่ สองถึงสาม นาทีครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เดี๋ยวต้องดูครับเพราะว่าก้ำกึ่งครับหกสอง หกสามเป็นหกสิบสามนะครับ วันเดอร์ลุยส์ครับที่ยิงประตูตีเสมอให้กับทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เอาครับให้สัญญาแล้วครับ รัตนากรครับเปิดมาลูกนี้โหม่งเรียบร้อยครับโอ้โห นำอีกครั้งเป็นสองต่อหนึ่งครับเรนาโตเคลิสครับ บุรีรัมย์นี่ครึ่งหลังนี่ใช้โอกาสไม่เปลืองครับพอมีแล้วก็ทำได้ครับ
สองต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำอีกครั้งครับ
จะยันเอาไว้จนจบได้หรือเปล่าอู้แต่ว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นนะเซ็งครับโอ้โหลูกนี้ ตัวประกบคือทอมเบียตัวก็สูงใหญ่ครับแต่ว่า สู้เคลิสไม่ได้ครับเพื่อนคืนหลังมาลฟาวเกสกาดจับบอลพลาดเลยเสียลูกเตะมุมครับแล้วก็ต่อเนื่องมากลายเป็นเสียประตูครับทางด้านทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับนาทีเจ็ดสิบสามครับ ปกเกล้า ทางขวาอานะครับลุงรัตครับได้เน้นๆแล้วนะครับแป๊บเดียวนี่มาขวางสอง จะให้ติสตองโดติดครับยังได้อยู่ลุงรัตเปิดมาลูกนี้ลึกเกินไปครับณัฐวุฒิโฉบไม่ถึงนะครับ
รุ่งรัฐเปิดให้แล้วก็เกือบตัด ไปได้เหมือนกันครับแต่ว่าศิวรักษ์ยังอ่านได้ดีครับ
เอาครับสุภโชคสปีดไปแล้วครับเอเวอร์ตันไม่ทันแต่ว่ามีตัวซ้อนครับ แล้วสุภโชคก็จะไปไหนไม่รอดสุภโชคไปต่อเปิดเข้ากลางมาลูกนี้ได้ยิงโอ้โหบอลก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับข้ามคานไปครับจังหวะเอี้ยวด้วยขวาของจักรพันธ์แก้วพรหมครับ
หยุดไปจังหวะแล้วก็เปิดกลับมาให้กับจักรพันธ์โอ้โห มันถอยมายิงยากหน่อยครับ
ลุงรัฐเข้าซ้ายยิงลูกนี้เต่าปัดไว้ได้แล้วยังตามมาตะปบครับมีกระชอกครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
โอ้โหจังหวะยิงของรุ่งรัฐครับบอลไม่แรงมากครับแต่มันมุมครับ ศิวรักษ์ต้อง คว้าแล้วก็ต้องตามมาคว้าอีกทีครับ
เปิดยาววัดมาด้านบนครับอ้าวแล้วถึงทางสุภโชคด้วยครับแบบนี้ก็เผาเวลาเลยครับเจอกับลุงรัฐ มีใบเหลืองของพรรษานะครับก็เป็นจังหวะถ่วงเวลาไปเจ้าแหวกสองครับ อ่าครับผู้ตัดสินอาจจะยังให้โอกาสอีกสักครั้งครับแหมกามาเนี่ยหันไปมองอ่าแล้วก็สุดท้ายนกหวีดยาวมาแล้วครับ เกมที่ทูสเตเดียมครับ แบงค็อกยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองครับ